ลมพิษในเด็กช่วงหน้าร้อน เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนและมีสภาพอากาศที่แปรปรวน มักทำให้ลูกน้อยมีอาการแพ้ทางผิวหนังได้ เช่น ลมพิษ เป็นอาการแพ้ผิวหนังที่เกิดขึ้นเฉียบพลัน มีอาการผื่นคัน นูน บวมแดง เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น หนึ่ง อาหาร ได้แก่ นมวัว ไข่ ควรสังเกตเมื่อลูกรับประทานอาหารแล้วเกิดผื่นขึ้นทุกครั้ง สอง สารก่อภูมิแพ้ เช่น ขนสัตว์เลี้ยง เกสรดอกไม้ สาม แมลงสัตว์กัดต่อยหรือแมลงบางชนิดที่ก่อให้เกิดอาการคันระคายเคืองบนผิวหนัง สี่ อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอาจส่งผลต่อผิวหนังลูกน้อยที่ไวต่อสภาพอากาศ ส่งผลให้เกิดลมพิษเฉียบพลัน อย่างไรก็ตาม อาการมักหายได้เองภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง แต่ในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นหายใจลำบากหรือหมดสติ การรักษาอาการลมพิษในเด็กมีหลายวิธีตามลักษณะความรุนแรงของอาการ เช่น ทานยาแก้แพ้ ทาคาลาไมน์แก้คัน หลีกเลี่ยงสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการแพ้ หากพบอาการผิดปกติ เช่นหายใจลำบาก แน่นหน้าอกหรือหมดสติ ควรรีบพบแพทย์ทันที หลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการแพ้ในเด็กที่เป็นโรคภูมิแพ้ ลมพิษในเด็กมักไม่รุนแรงและสามารถรักษาได้ง่ายด้วยการดูแลที่บ้าน